โยนที่รถคันนี้ได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่นะเมื่อไม่ได้ต้องพยาน
เบนกกอกนะคะ วันนี้ เบนมาช่วยขนข้าว
โอ้รักงานที่กันนะรถไถง่ายอยู่เลย โอ้ อ่าถ้าคุณน่ะมีน้ำตกมันคอยข้าว ว่ามันง่ายไป แต่มันแดดถูกป่ะตาแดดไว้นะ
เราต้องรีบนะทุกคน แต่ยังดีมีหลายคนมาช่วยเนาะ ก็จะไวหน่อย เพราะคนเดียวร้องไห้โฮแล้วทุกคน
ขนข้าวกัน
ใช่ ขอบคุณเบนมาก ๆ เลย
ง่ายจากงานจ่ายยังช่วยซอยที่เห็นจะผลจะเสียมาช่วยน้ำ
อาจารย์จ๋าไปเยอะมาเกี่ยวซอยจะสิก็ยังฝนตกแล้วตี
เห็นแต่ฝน เดี๋ยวว่าเรามาเกี่ยวให้มันตก
เราก็จะขนกลับบ้านก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่ในดินนะเดี๋ยวจะแตกงอก เดี๋ยวจะได้ดำนาใหม่อีกรอบ
ดำมาดำมาดำมา
โอ้มือแต่แต่พุ่นเนาะ
เดือนไหน
มันรับพุ่นน่ะทั้งผู้ทั้งบ้านมะนาวผู้
พากันนั่งคุยกันอยู่หันบ่
<laughs> เออสู่ว่าสู่แล้วเราบอกแต่เอ็ดดินอยู่หันบ่บ่ สุพอแต่เอ็ดดินอยู่หันเด้อบ่กันเอ็ดเอ็ดแดดล้อใจสู่ซื้อได้บ่ ขอบคุณ รถพ่ออาชีด้วยนะคะแล้วก็ ลุงโทนด้วยนะคะแล้วก็พ่อแต้นะแล้วก็พ่อโอนะคะที่มาช่วย เบนด้วยขอบคุณมากๆนะคะ
อย่ามันมือทำอย่ามันตื้อนะ น้ำแข็งนี่ดีวะ ใส่สายฟ้ารถไถในเนาะ
แม่นะซื้อรถไถใหญ่นะ
เสื้อรถไถน้อยเป๊ะ
แล้วเป๊ะตื้มไหมเนาะ
มืดจริงๆนี่ ดูดิมาแล้ว
มาแล้ว ยัง ยังดีที่ส่งสัญญาณเตือนเรานะ
รีบเลย ใส่แล้วนู่น
ไม่งั้นเราก็นั่งคุยกันอยู่
อ๋อทางนู้นทางนู้นนี่
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
โอ้ เอฟ ซี สุดยอดมากเลยเนี่ยค่ะ ไปเลย ว้าวนะคะวันนี้มาเก็บข้าวนะคะแม่พีนะคะเก็บข้าวช่วยนะคะแม่พีนะคะ เอฟ ซี นั่นแหละนะ ก็ ลุ้นไปกับฝน โหท้องฟ้านี้
ขอให้ถึงบ้านก่อนนะ
อะไรนะ
ขอให้ถึงบ้านก่อนนะทีนี้
ใช่ขอให้ถึงบ้าน
ฝนตกแล้วขอให้ถึงบ้านก่อน
ถึงบ้านก่อนได้ที่หลบฝนนะคะ
รถไถรถไถส้มจะช้าหน่อยนะ
ใช่
ต้องรีบถึงแล้วทุกคน
ต้องรีบคลุม
ไปละไปละ
นี่
ตุ้มไปเลยมันมาอันบ่เลยอันมันไปเนี่ย
นี่นะคะรถพอชิก็ออกแล้วนะคะ นี่ต้องรีบคลุม เพราะว่า สถานการณ์ไม่ไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจ <laughs> เพราะนี่นะคะเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะคะ โอ้โห เตรียมตั้งเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างน้อยเราก็เก็บขึ้นนะคะ จากนี่แหละที่มันอยู่ ในที่โล่งนะคะ แค่นั้นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ คุมคุมไว้ก่อน อย่างน้อยก็ปลอดภัยจากฝนอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเจอฝนไปแล้วหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะ
จริงมันจะแห้งแล้วนะพอดีฝนตกเมื่อคืน
ใช่ ตกหนักเมื่อคืน ใช่
แอนมันก็เลยแบบชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำกว่าเดิม เม็ดเม็ดข้าวก็จะตึงขึ้นกว่าเก่า
เต็มกว่าเก่า หนักด้วยนะ แบกมาเมื่อกี้นะ
ตึงขึ้น เตรียม เตรียม เตรียมนึ่ง
<laughs> เตรียมนึ่ง
นึ่งก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งเหอะ
เพราะว่ามันกินไม่ทันแล้วมันเยอะมาก
ใช่ มันเยอะมากนะคะ ก็
แจกกันกินทั้งหมู่บ้านก็คงจะไม่ทัน
ใช่ นี่
โอ้ นี่นะคะแต่ละปีเนาะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
เข้าจริงๆนะ ก็สถานการณ์
สถานการณ์บังคับเราก็ต้องเอาไม่แห้งก็ต้องเก็บแบบเบ้น
ก็ก็ทำไปตามสถานการณ์ใช่
อืมใช่
เนี่ยแหละ
เราก็แก้ไขสถานการณ์โดยแบบนี้นะคะ
วิธี
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยในวันนี้นะคะ
วิถีชาวนาของเรานะคะ นี่เลย ให้ดูนะคะ ก็ แบบถ้ามันมีฝนมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ เราก็ต้องรีบนะเก็บเกี่ยว เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ มันก็ จะโดนฝนอีกรอบนึงนะคะ พอโดนไปแล้วรอบเดียวนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรียบร้อยนะคะ กลับกัน โอเคนะคะ ไป เดินทาง จากตรงนี้นะคะ <laughs> ตรงนี้จะสว่าง <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะมืดนะคะ ตกแล้วที่บ้านกกตูมนะคะ แรงมากเลย นี่ เอามาแล้วบอหมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมด โอเค